โยสวัสดีครับ วันนี้ผมมีขาตั้งกล้องตัวใหม่ครับ นั่นก็คือ Ulanzi เห็นไหม VT01 อ้าวกลับด้านเหรอ ไม่ใช่ ถูกแล้วนะครับ เป็นขาตั้งกล้องจากทางของยี่ห้อ Ulanzi นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องให้ดูดีกว่า นี่ครับก็เพิ่งได้มาสดๆเลย กระเป๋าเขาก็สามารถพกพาไปไหนก็ได้นะครับนี่เฟิร์บ นี่ครับยี่ห้อ U-Select VT01 สัมผัสแรกที่จับได้นะครับก็คือมันหนักมากหนักมากนะครับ แข็งแรง ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลย อ๋อ นี่เวลาดึงนี้นะ ปึ๊บ เห็นไหม ปึ๊บ แล้วหมุนนิดนึง อ่ะ มันจะล็อกเลยให้อยู่ในท่านี้ ส่วนหัวเนี่ยก็หมุนแน่นๆนะครับ หมุนแน่นๆ มันก็จะอยู่แหละ หรือเปล่า ไม่ใช่ หรือมันหมุนอย่างนี้อยู่แล้วอ๋อไอแผ่นเหรอ นี่เพิ่งได้มาเลยนะเนี่ย ยังไม่ <laughs> ได้ลองเทสเลยนะครับ ตัวขาข้างล่างมันเห็นไหมว่ามันจะหมุนแบบนี้ได้ ทำให้เวลาอยู่พื้นที่ต่างระดับมากๆนะครับ สามารถเอียงเพื่อที่จะทำให้วาง balance มันได้ดี อึ๊บ แต่งงลงหัวนิดหน่อยว่าเราต้องทำไง ไม่งั้นมันก็บิดอย่างนี้ได้ตลอดเหรอ โหยืดยาวมากดูดิ เขาเคลมว่ายืดได้สูงสุดเนี่ยถึง180เซนติเมตรเลยนะครับ ก็คือระยะแบบเนี่ยประมาณเนี้ยเพราะผมสูง2เมตรไงไม่ใช่ผมสูง180เท่ากันดิประมาณนี้โหดูสูงมากอ๋อไม่เห็นหรอกเดี๋ยวอึ๊บนี่เห็นปะโอ้โหสูงมาก ซึ่งยังยืดได้อีกนะยังยืด นี่โห เกิน108ว่ะดูแล้วคือสูงมากนะครับ แล้วก็ แพนได้ทิวได้ อ่ะมามุมเดิมดีกว่ามีอะไรให้เล่นอ่ะตรงนี้นะครับให้ดูตรงนี้หนึ่งก็จะมีปรับระดับน้ำลูกน้ำเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือมันก็จะไม่ไปยุ่งกับตัวหัวบอลข้างบนตัวหัวบอลเนี่ยก็คือน่าจะสามารถถอดเปลี่ยนได้นะถ้าเกิดใครไม่ชอบหัวบอลแบบนี้นะครับก็ไปซื้อหัวบอลแบบอื่นมาเปลี่ยนได้ อ่ะมาดูตัวฐานหน่อย ตัวฐานเขาจะเป็นที่ล็อกแบบนี้แล้วเอาออกมาอ่ะถ้าเกิดว่าเวลาใช้เนี่ยก็ง่ายๆนะครับแค่เอาไอ้ตัวนี้ไปติดกับตูดกล้องนะครับแล้วเวลาจะใช้ก็ อึ๊บเดี๋ยวอ่ะนี่อย่างนี้แล้วก็ล็อกฟึบเสร็จง่ายมากนะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันจะยุ่งยากหน่อยที่เราจะต้องติดไอตัวเพจนี้ตลอด นี่ นะฟึบเสร็จง่ายมาก easy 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 อ่ะอยากถ่ายแนวตั้งถ่ายได้ไหมถ่ายแนวตั้ง นี่ อุ้ยแนวตั้งแข็งมากคือบางขาตั้งกล้องที่มันราคาถูกเนี่ยเวลาตั้งเป็นทางแนวตั้งนะครับอย่างนี้มันจะเอียงมันจะเอียงแล้วเวลาเราถ่ายหน้ามันจะเอียงแบบประมาณนี้นิดนึงนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยมันหนามันแข็งแล้วมันสามารถล็อกได้ก็คือมันสามารถปรับระดับได้ดีนะครับ ไม่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ทำให้มันหลวมไม่ทำให้มันฝืดอ่ะประมาณนี้ฟึบ มีอะไรเล่นอะไรได้อีกโอ้โหน้ำมันเหนียวมากอ่ะ pan tilt นะครับ เวลาทิวนะเราก็สามารถหมุนจากตัวตรงนี้ได้เลยเนี่ยตัวจับนะครับหมุนออกงี้เนาะก็เหมือนขาตั้งกล้องทั่วไป นะครับแต่เวลาเราอยาก pan นะครับก็ให้หมุนตรงนี้ นี่หมุนตรงนี้ออกนะครับมันก็จะ pan ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน pan หลวมไปหน่อยว่ะคือบางทีเราอยากได้ซีนแบบ cinematic อ่ะมันจะเขาเรียกว่าหลวมไปเนาะ เนี่ย นี่มันต้องมีวิธีแก้ตรงนี้แหละแต่เดี๋ยวไปหาก่อนแต่ทิวเนี่ยโอเคเพราะว่าเราปรับระดับเองได้ใช่ไหมเนี่ยเราแบบ pan แบบนี้ได้แต่ว่า ไอตอน pan กล้องเนี่ยเรา ไม่รู้ว่ะ ทำไงวะ <laughs> มีอะไรให้เล่นอีก มีอะไรให้เล่นอีกอึ๊บ อ่ะทีนี้ไอเนี่ย มัน ยืดออกได้ดูดิ เฮ้ยโคตรเจ๋ง ยืดแล้วไว้ใช้ทำอะไรวะ อ๋อยืดเสร็จแล้วล็อกได้ คือมันเอาไว้ใช้ ให้ดูก่อนอึ๊บนี่ คือบางคนเขา เล่นอย่างเงี้ย เล่นแบบฟืบเป็นไวยพุทธไม้ตะพดอะไรเงี้ย เนี่ยแพนแบบฟึบฟึบฟึบอย่างนี้นะครับเป็นขาตั้งที่มันเป็นขาตั้งเดี่ยวนี่ประมาณนี้นะครับเอ้ยใช้ได้ว่ะ เวลาใช้ก็ เวลาไม่ใช้ก็หมุนล็อกออกเก็บได้ ใช้แบบสั้นๆก็ได้เฮ้ยผมว่าสะดวกสบายดีว่ะตัวนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้ราคาไม่แพงด้วย <coughs> แล้วก็ ข้างล่าง มีตัวตะขอ เห็นไหมเห็นตัวตะขอไหมนี่ตัวตะขอตัวนี้นะครับสามารถ
Okay.
แขวนถุงทรายได้ถ่วงน้ำหนักไม่ให้ขาตั้งขยับเขยื้อนนะครับ แล้วก็มีอันนี้ ตัวนี้ก็คือตัวที่เอาไว้ ยกน่าจะเป็นตัวเอาไว้ยกเนาะไว้ เคลื่อนย้ายขาตั้งโดยที่เราไม่ต้องใส่ถุง อ้ออีกลูกเล่นหนึ่งของมันนะครับคือบางทีเราอยากที่จะ ถ่ายมุมกดใช่ไหม นี่มันจะมีช่องใส่ ปึ๊บ เราสามารถถ่ายมุมกดได้ครับคือเขาเรียกว่า มุมโชว์โต๊ะนี่เห็นไหมตั้งกล้องนี้นะครับถ่ายโต๊ะตรงนี้ได้ เจ๋งเจ๋งฟังก์ชันเยอะดีว่ะใช้ได้นะครับตัวนี้ Ulanzi VL01 นะครับ ประมาณนี้มาดูข้อดีข้อเสียกันดีกว่าข้อดีเนี่ยที่ผมเห็นเลยนะคือฟังก์ชันมันเยอะนะครับแล้วก็น้ำหนักโอเคแข็งแรงไม่ เขาเรียกว่าไงไม่เคลื่อนที่ง่ายนะครับสามารถใส่ถุงทรายเพิ่มน้ำหนักได้แล้วก็ เวลาติดกับตัวเพจเนี่ยติดง่ายเพราะมันแค่ ง้างตัวนี้เนาะแล้วก็ฟึบ ใส่เสร็จเรียบร้อยชิลมากนะครับ ไอตัวนี้ก็ใหญ่ดีนะไอตัวแกนทิวเนี่ยใหญ่ดีทิวง่ายนะครับ ฟังก์ชันเยอะมากที่ชอบเลยคือไอตัวยืดเนี่ย ตัวยืดขาตั้ง ปึ๊บ เนี่ย อันนี้เจ๋ง อ๋อมัน โอ้โหดูดิดูมันยืดได้ดิ โอ้ยเพิ่งสังเกตเห็น โอ้โหมันยืดได้ขนาดนี้ ไงไม้ตะพด ของ The Snake ไม่ใช่ นี่ยืดได้ขนาดนี้โอ้โหโคตรเจ๋งอะยาวมากนะครับความสูงประมาณ170ได้มั้งเนี่ย170โอ้เจ๋งมากเจ๋งมาก และใช้เสร็จก็หมุนเก็บนะครับ ใส่ฟึบ ล็อก easy easy ข้อดีคือสูงแข็งแรงนะครับแล้วก็ตัวขาที่ทำออกมาให้ ใช้กับได้ทุกสถานการณ์เนาะแบบพื้นบางทีมันไม่เรียบเงี้ยก็สามารถใช้ได้ แล้วก็มีที่หิ้วถุงทรายอันนี้ก็ดีมากนะครับเอาไว้ทำให้ขาตั้งกล้องแข็งแรงประมาณนี้นะสำหรับข้อดีราคาถูกด้วยข้อเสียล่ะข้อเสียมีอย่างเดียวที่เห็นคือไอแกนแพนมันเนี่ย มันเหมือนมันล็อกไม่ อ่ะอ๋อเข้าใจแล้วคือต้อง ลุบดึงขึ้นอย่างนี้นิดนึงแล้วหมุนหัวกับตัวแกนกลางมันก่อนอ่ะแล้วพอเราเก็บเข้าไปใช่ไหมแกนแพนจะเป็นปกติแล้วไม่หลุดแล้วอ๋อโอเคโอเคงั้นไม่ใช่ข้อเสียวิเท่ากับว่าข้อเสียเนี่ยแทบไม่เห็นเลย นะครับข้อเสียคือแทบไม่เห็นเลยสำหรับผมนะสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นนี่อาจจะแบบอาจจะวัสดุมันอาจจะไม่แข็งแรงนะ มากสำหรับคนที่แบบมืออาชีพจริงๆแต่ว่าผมแค่นี้โอเคแล้วแค่นี้โอเคแล้ว ก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับเพิ่งได้มาเลยก็ยังไม่ได้ลองเล่นเนาะแต่ผมว่าโอเคว่ะ อ๋อ มันต้องปลดตัวนี้นี่มันต้องปลดตัวนี้เดี๋ยวนี่มันต้องปลดตัวนี้ถ้าเราอยากจะแพนอ่ะนี่ปลดตัวนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมพอปลดปั๊บนะครับนี่เราจะแพนคู่ไปกับไอตัวนี้ด้วยเนี่ย แต่มันก็จะมีความหนืดๆนิดนึงก็ได้ feel แบบ cinematic นิดนึงนะครับอย่าลืมล็อกแกนทิวด้วยนะ ก็ pan ฟึ้ง โอ้อย่างเท่ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Ulanzi U-Select VT01 นะครับขาตั้งกล้องที่เรียกได้ว่าราคาเบาๆฟังก์ชันเพียบนะครับความสูงนี่คืออยู่ที่180เซน ใช้ได้ใช้ได้นะครับเวลาล็อกก็ปึ๊บเห็นไหมเฮ้ยโอ้โหล็อกก็แน่นนะ ดูฟึบ ปั๊บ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 ล็อกโป๊ะโป๊ะโอ้โหโคตรเจ๋ง ปั๊บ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  โป๊ะโป๊ะเจ๋งมากนะครับ ตัวหัวเวลาใส่ก็ง่ายๆครับง้าง ล็อกแปะเรียบร้อยโอ้โห easy มากนะครับ easy นี่เวลาเก็บก็ฟึบพกพาสะดวกนะครับ บายเพราะว่ามีที่แบกถือได้นี่เห็นไหมเวลาใช้ก็กางประมาณนี้อ่ะประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าครับมีช่อง YouTube กับช่อง TikTok ครับช่อง Drunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม